การเลือกเลนส์โปรเกรสซีฟอย่างไรให้เหมาะสมกับการใช้งาน สวัสดีค่ะ พบกับมิ้นที่หมอแว่นตาสาขาหน้าหมู่บ้านพระปิ่นสาม เลนส์โปรเกรสซีฟมีหลายแบรนด์ หลายรุ่น และมีการซับซ้อนในการเลือกเลนส์ให้เหมาะสมของการใช้งานแต่ละบุคคล เลือกอย่างไรมาฟังทางนี้เลยค่ะ ข้อ หนึ่ง ความต้องการในการใช้งาน ต้องการใช้เลนส์ในกิจกรรมใด เช่น ต้องการขับรถ เล่นกีฬา หรือชอบอ่านหนังสือ ยิ่งระบุกิจกรรมที่ชัดเจน ก็จะได้เลนส์ที่ตอบโจทย์อย่างแน่นอน ข้อ สอง งบประมาณ สามารถแจ้งงบประมาณที่ต้องการเพื่อได้เลนส์ที่ดี และราคาที่เหมาะสม สาม อาชีพ อาชีพเฉพาะบางอย่าง เช่นหมอฟัน อาจไม่เหมาะกับเลนส์เปลี่ยนสี หรือเลนส์ป้องกันแสงสีฟ้า เพราะอาจทำให้สีเพี้ยนได้ แนะนำให้บอกอาชีพหรือลักษณะการใช้งานไปเลยค่ะ สี่ การทดลองใช้ แนะนำให้ทดลองใช้เลนส์โปรเกรสซีฟก่อนตัดสินใจซื้อ เพื่อทดสอบความสบายตาและประสิทธิภาพของเลนส์ เพียงเท่านี้ก็สามารถเลือกเลนส์โปรเกรสซีฟที่เหมาะสมกับการใช้งานได้แล้ว แว่นอันเดียวจบชีวิตไม่ต้องยุ่งยากอีกต่อไป หมอแว่นตาสาขาหน้าหมู่บ้านพระปิ่นสาม ราคาถูกคุณภาพดี มีใบรับประกัน ขอบคุณค่ะ